พ่อแม่คือพระเจ้า ผู้เราเจ้าสั่งคือ ข้าเราทำฝีมือ เจ้าคือความหวังทั้งปวง ข้าทุกอย่าง ข้าทุกอย่าง จะกินที่กว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารท่านจา เด็กตาดำ ขอบคุณชาวนา ที่ปลูกข้าวให้เรากิน ขอบคุณแผ่นดิน ที่ให้เราอาศัยอยู่ ขอบคุณคุณครู ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ คุณลักษณะผู้นำสี่ประการ หนึ่ง ซื่อสัตย์ สอง รอบรู้ สาม กล้าหาญ สี่ เด็ดขาด ห้า เชื่อถือได้ หก ดีซื่อ เจ็ด กาลเทศะ แปด วินัย เก้า ตื่นล้น สิบ กล้าทำ เอ็ด อดทน สอง สามัคคี สาม มีจักรยาน สี่ ไม่เห็นแก่ตัว
ตัวตรงนะครับ แล้วก็ยืดอกขึ้นมาแล้วก็เราจะทดลองดูว่าขัดฉากเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพี่นักเรียนทหารจะ สอนเรานะครับ เป็นปฏิบัติครับ
ลองนะลอง ครับ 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 อีกรอบนึงครับ ครับ ครับ หักลง รอบนึงครับ ครับ ครับ